เรย่าและแทม LGBTQ นำร่องสมรสเท่าเทียมคู่แรก นฤมิตไพรด์ ลำธารสีรุ้ง ร่วมอวยพรคู่รักตัวอย่างกล้าแสดงจุดยืน ถือเป็นคู่รัก LGBTQ ที่ประสบความสำเร็จสำหรับเรย่า รัชยา นิลกาฬ เจ้าของธุรกิจ Rayya Tax Agent จากประเทศออสเตรเลีย และแทม ณัฐฐิมณฑ์ แสนยามาศ ที่กล้าออกมาแสดงจุดยืน จับมือจัดพิธีมงคลสมรสศักดิ์สิทธิ์ นำร่องก่อนประกาศใช้พรบสมรสเท่าเทียม ปลุกกระแสให้กับคู่รัก LGBTQ โดยในงานยังได้รับเกียรติจากซัน สิทธวี ธีรกุลชน ผู้นำก่อตั้งกลุ่มลำธารสีรุ้ง ตัวแทนกลุ่มคริสเตียน LGBTQIA+ เป็นประธานในการทำพิธี พร้อมด้วยนางสาววาดดาว อรรณว์ ชุมาพร ประธานและผู้ก่อตั้งนฤมิตไพรด์จำกัด บางกอกไพรด์ และกรรมาธิการสมรสเท่าเทียมภาคประชาชน และลูกนัท นงนภัส จรเจริญ ตัวแทนคู่รัก LGBTQ เข้าร่วมอวยพร พร้อมอัปเดตความคืบหน้าของพรบสมรสเท่าเทียม ที่เตรียมประกาศใช้ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องจูปิเตอร์ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ชั้นหนึ่ง อาคารชาเลนเจอร์ฮอลล์ อิมแพค เมืองทองธานี
สวัสดีพี่นะคะ ก็วันนี้พี่ๆรู้แล้วนะคะ เรามางานของทางคุณเรย่าคุณแทมมี่เนาะอ่าเราขออนุญาตแนะนำก่อนนะคะ ทางเจ้าสาวเรย่านะคะ รัชยานิลการนะคะ
ค่ะ
คุณแทมมี่ณัฐิมนต์แสนยาวมาศนะคะ
สวัสดี
คุณพี่ซันสิทธวีธีระคุณชน เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มลำธารสีรุ้ง ตัวแทนกลุ่มคริสเตียน LGBTQIA plus นะคะ แล้วก็คุณวาดดาวอัญชุมาพรค่ะ เป็นประธานและผู้ก่อตั้งนฤมิตไพรด์ผู้จัดงานบางกอกไพรด์เป็นกรรมาธิการสมรสเท่าเทียมภาคประชาชนค่ะ แล้วก็คุณนงนภัส จงเจริญนะคะ เราจะมีคำถามสั้นๆนะคะ แต่พี่ก็ขอเสียงปรบมือให้ทางพี่เขานิดได้ไหมคะ
เย้
เราสัมภาษณ์ทางทีมเจ้าสาวก่อนนะคะ ว่าพิธีแต่งงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เตรียมงานนานไหม
นานไหมคะ
สักพักหนึ่งค่ะ
สักพักนี่นานเท่าไหร่คะ
หลายเดือน
โอเคพัก
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าวันนี้เป็นมอบแหวนแบบคริสเตียนนะคะ อยากให้พูดถึงพิธีมอบแหวนในวันนี้หน่อยค่ะ ว่าทำไมถึงเลือกพิธีแล้วก็มอบแหวนอย่างนี้ค่ะ
เรานับถือพระเจ้านะคะ และเราก็เชื่อว่าพระเจ้าคือความรัก เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เอ่อความรักของเราเนี่ยเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เราอยากให้พระเจ้าเป็นสักขีพยาน แล้วก็เป็นผู้ปกป้องคุ้มครองความรักของเราให้อยู่เป็นนิรันดร์ค่ะ ค่ะ จึงมีพิธีนี้เกิดขึ้นค่ะ
แล้วอยากให้เรย่าเนี่ยค่ะ ในฐานะเป็นตัวแทนของ แอล จี บี ที คิว พลัส นะคะ
ค่ะ
ที่ประกาศแต่งงานก่อนที่จะมีพรบสมรสเท่าเทียมค่ะ เอ่อ คิดว่า เอ่อ รู้สึกยังไงที่เราได้จัดวันนี้ก่อนที่พรบจะมา
ก็เตรียมตัวไว้ค่ะ เตรียมตัวไว้เพราะว่าอ่าเมื่องานตรงนี้เสร็จก็แปลว่าเราพร้อมที่จะเซ็นแล้วค่ะ <laughs> พร้อมที่จะเซ็นแล้วค่ะ
พร้อมเป็นคู่แรก
ก็อ่าเราจริงๆตั้งตั้งใจตั้งแต่แรกเนี่ยที่เราจัดงานแต่งงานเนี่ยเราก็ไม่ได้ไม่ได้แต่งตามกระแสเนาะ
ค่ะ
มันเป็นความบังเอิญจริงๆแล้วเรารู้สึกประทับใจมากว่าเราได้ทำในด้านของพิธีกรรมทางจิตวิญญาณแล้วก็มีกฎหมายรองรับเราด้วยคือเราได้ทั้งทางชีวิตจิตวิญญาณและได้ทั้งทางสังคมค่ะก็ดีใจที่เราเป็นเป็นคู่ตัวอย่างคู่หนึ่งค่ะในเรื่องนี้
แล้วหลังจากแต่งงานนี่ plan จะไปอยู่ที่ออสเตรเลียไหมคะ
ค่ะก็ plan ค่ะก็พอแต่งงานเสร็จทุกอย่างในเมื่อทางประเทศออสเตรเลียก็ยอมรับทะเบียนสมรสของประเทศไทยนะคะก็ถือว่าเป็นสากลทางโลกก็จะสามารถที่จะพาเจ้าสาวแทมมี่ไปบินลัดฟ้าข้ามไปได้
แล้วอันนี้มีผลกับพวกกรีนการ์ดหรือขอสัญชาติอะไรอย่างนี้ไหมคะ
<laughs> ใช่ก็จะจะขอสัญชาติได้ด้วยค่ะ
จากการสมรสจากนี้ไป
จากการสมรสที่ประเทศไทยค่ะ
อ่าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้ทางทั้งสองคนค่ะ เป็นตัวแทนของคู่รัก แอล จี บี ที นะคะ พูดถึงเรื่องความกล้าหาญในการแสดงออกทางความรัก การที่จะจับมือกันในในสถานที่สาธารณะนะคะ แล้วก็อยากให้พูดถึงว่าเอ่อประชาชนทั่วไปเนี่ยค่ะ ช่วยเอ่อยอมรับสิทธิความเท่าเทียมยังไงบ้างคะ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ก็ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ การที่เรามีความรักมอบให้กัน การที่อยากจะดูแลกัน แล้วก็สร้างครอบครัวไปด้วยกัน ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ขอให้มีความกล้าหาญ เพราะว่าความรักก็คือมัน มันบ่มเพาะมาจากคนสองคนค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนมั่นใจ แล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็เป็นสิ่งที่สวยงามค่ะ
เราอยากให้
ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามไม่ใช่สิ่งที่น่าละอาย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็บอกคนทั่วไปด้วยนะคะว่านี่เป็นสิ่งสวยงามจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเพศสภาพทางไหนเราก็มีความรักได้เสมอนะคะ
ใช่
ก็ลำดับต่อไปค่ะขอทางคุณพิซันนะคะ จะเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มลำธารสีรุ้งแล้วก็กลุ่มคริสเตียน แอล จี แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ค่ะ อยากให้พูดถึงวันนี้ค่ะเป็นนายพิธี อยากให้พูดถึงพิธีนี้สักหน่อยหนึ่งค่ะ
ได้ครับ ต้องบอกก่อนว่าปกติผมไม่ค่อย รับเป็นนายพิธีให้กับคนที่ผมไม่เคยไม่ไม่ได้รู้จักสนิทสนมเป็นการส่วนตัวเนาะแต่ว่าพอดีพอได้คุยกับทางพี่เรย่าแล้วเนี่ยแล้วก็เขาก็เล่าว่าเขาได้พยายามติดต่อทางโบสถ์ทางให้ต้องการผู้ประกอบพิธีต้องการจัดใช้สถานที่ในโบสถ์แล้วก็โดนปฏิเสธมาเพราะว่าด้วยเหตุผลว่าเป็นงานสมรส เพศเดียวกันเขาโดนปฏิเสธมา
อ่าใช่ ค่ะ
ตอนแรกผมฟังเสร็จผม โหผมรู้สึก สะเทือนใจแล้วก็รู้สึกแปลกใจมากแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่การแต่งงานทั่วไปละผมรู้สึกว่า พระเจ้าเรียกร้องให้ผมจะต้องตอบรับเพราะผมรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่แค่การแต่งงานธรรมดาแต่ว่ามันคือการ ผมมาเพื่อเป็นสักขีพยานแล้วมาเป็นตัวแทนของศาสนาคริสต์ของชาวคริสต์ของ พระพระเจ้าว่าผมอยากจะมายืนยันว่าการแต่งงานแบบนี้ความรักแบบนี้เป็นความรักที่พระเจ้าชอบใจแล้วก็พระเจ้าจะอวยพรงานแต่งงานแบบนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเราอยากให้พูดถึงจุดยืนของกลุ่มลำธารสีรุ้งหน่อยค่ะว่าในด้านการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กลุ่มของเราเนี่ยค่ะที่มีความเชื่อในพระเจ้า ให้ทุกคนหันมาเข้าใจเรื่องเพศหลากหลายและการศึกษาพระคัมภีร์ในมุมมองใหม่ค่ะ
ก็เราเป็นกลุ่มคริสเตียนที่เชื่อว่าเราสามารถเป็น แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ไปพร้อมกับการเป็นคริสเตียนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้มีข้อกังขาว่าเราเป็นไม่ได้ แล้วก็เราพยายามจะยืนยันว่าการเป็น แอล จี บี ที เนี่ยไม่ได้มีไม่ได้เป็นความผิดปกติ ไม่ได้เป็นความชั่วร้าย ไม่ได้เป็นการตีความพระคัมภีร์ที่ที่ที่ผิดแต่อย่างใด แต่ว่า เราพยายามให้ความเข้าใจ เราพยายามสร้างความเข้าใจใหม่ว่าการตีความพระคัมภีร์ในแบบที่อ้างอิงงานวิชาการ ในแบบที่อ้างอิงงานวิทยาศาสตร์ ในแบบที่อ้างอิงหลักฐานเนี่ยมันสามารถตีความใหม่ มันสามารถมองมุมมองใหม่ได้ แล้วก็เรายืนยัน แล้วก็เราอยากจะเป็นตัวแทนของคริสเตียนเพื่อจะยืนยันว่าเราพระเจ้าของเรารัก แอล จี บี ที คิว อย่างมาก
อาเมนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วอยากบอกคนทั่วไปไหมคะเรื่องความยอมรับเรื่องความเท่าเทียมทางเพศและก็ศาสนาค่ะเป็นคำถามทิ้งท้ายค่ะ
ก็อยากจะสื่อสารถึงกลุ่มคนทางศาสนาแล้วกันนะครับ ว่าผมเองก็ทำงานในวงการศาสนามานาน แล้วก็อยากจะบอกว่าหนึ่งสิ่งที่ช่วยได้มากคือการที่เรามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพี่น้อง แอล จี บี ที หลายคน แล้วก็ถ้าท่านได้รู้จักกับพี่น้องเหล่านี้เป็นการส่วนตัวสนิทสนมมีเพื่อนสนิทแบบนี้นะผมเชื่อว่าคุณจะได้เห็นความรักในมุมมองใหม่ พวกเขาเป็นคนที่จิตใจดีมาก น่ารักมาก แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายครั้งเรามองจากศาสนาเนี่ยเรามองด้วยเลนส์ของตรรกะด้วย logic ด้วยการตัดสิน แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราได้มองด้วยเลนส์ของความสัมพันธ์เนี่ยผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นมุมมองใหม่ว่าชีวิตของพวกเขาเป็นยังไงและเขามีความรักที่เหมือนกับ straight ได้มากแค่ไหน
แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะเป็นของทางคุณวาดดาวนะคะวันนี้ค่ะมาร่วมงานของของทางเรย่ากับทัมมี่อะค่ะที่เรียกว่าเป็นคู่รักยูริใช่ไหมคะ
ค่ะคู่ยูริคู่แรกหลังจาก
เป็นคู่ยูริคู่แรกนะคะเอ่อเหมือนการปลุกกระแสอยากให้แบบรู้สึกบอกความรู้สึกหน่อยค่ะว่ารู้สึกไงบ้างคะ
จริงๆเอ่อ เคลื่อนไหวมาสิบปี ก็อยากจะเห็นภาพวันนี้ค่ะ เห็นภาพแบบที่มันมีความหมายกับความรัก ของทุกคู่จริงๆ ตอนที่เราวันสุดท้ายที่เราเอิ่มได้รับการโหวตที่สวผ่านน่ะ เราก็บอกทุกคนแล้วว่าหน้าที่การเคลื่อนไหวของเราอ่ะ มันเสร็จสิ้นวันนั้น หลังจากนี้เป็นหน้าที่ของทุกคนที่จับมือหาแฟน เข้าไปแต่งงานใช่ไหม เพราะว่าหน้าที่นักเคลื่อนไหวจบแล้ว เหลือแต่หน้าที่ที่เราจะต้องพิสูจน์ให้สังคมเห็นว่าไม่ว่าใครที่จะแต่งงานกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเพศไหนที่แต่งงานกัน เขาสามารถสร้างครอบครัวได้ เขาสามารถสร้างความรักและยืนยันได้ และแน่นอนอย่างที่ อ่า คุณเรย่าบอกว่ากฎหมายสำคัญมากที่จะคุ้มครองคู่รักของเขาไปถึงเมืองนอก ก็อย่างที่บอกไปว่า เอ่อ หัวใจของกฎหมายที่สำคัญน่ะ มันทำให้พวกเราอ่ะมีศักดิ์ศรี
ค่ะ
ของความเป็นมนุษย์ใช่ไหมคะจากเมื่อก่อน
มีความสำคัญมากๆ
ดาวคิดว่าการที่กว่าที่เราจะกล้ามาเขาเรียกว่า เอ่อ เช่าโรงแรม เช่าสถานที่ กล้ากล้าที่จะแจกการ์ดบอกคนอื่น มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบเหมือนวันนี้ แต่วันนี้พอกฎหมายผ่าน เราเป็น แอล จี บี ที มาตลอดชีวิตอะ เราไม่ใช่เป็น แอล จี บี ที ตอนกฎหมายผ่านใช่ไหมคะ เออ มัน มันคืนศักดิ์ศรีทั้งหมด เราก็คิดว่าพ่อแม่เพื่อนเราก็จะรู้สึกยินดี ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ นี่เป็นคู่ยูริคู่แรกๆ หลังจากกฎหมายผ่าน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ได้แต่งงานก็หวังว่า
ขอบคุณค่ะ
เอ่อ จะเป็นแรงบันดาลใจ เพราะเราเชื่อว่าหลายคนเคยจับมือแล้วเคยไหมคะว่าเราจับมือแล้วเราก็แอบปล่อยมืออย่างรวดเร็ว เพราะเรากลัวว่าคนอื่นจะมองเรา
จะไม่คนไม่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะ แต่หลังจากนี้นี่แหละ คู่นี้จับมือกัน คู่อื่นก็จะกล้าจับมือ แล้วก็สร้างสังคม สร้างสังคม สร้างครอบครัวไปด้วยกันค่ะ อันนี้คือหัวใจสำคัญสำหรับการต่อสู้มา สิบสอง ปีเพื่อเห็นภาพวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากที่ทำให้ภาพนั้นมองเห็น
ขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วก็เห็นว่าจะมีงานแต่งงานคู่รัก แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัสทั้งหมด
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คู่อัปเดตให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ไม่ใช่คู่เรานะคะ เราขอทำงานให้เสร็จก่อนแล้วหลังจากนั้น <laughs> ค่อยแต่งอีกสักงานเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
เอิ่ม คือวันที่ ยี่สิบสาม มกราจะเป็นวันสำคัญมาก ก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ย พอทุกคนไปที่อำเภอ อ่า และถ้าหากว่าเป็นคนที่เป็นเพศเดียวกัน จะถูกปฏิเสธ
ค่ะ
แต่ว่าวันที่ ยี่สิบสาม มกราเป็นต้นไป อ่า อำเภอทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอบวก ห้าสิบ เขตในกรุงเทพมหานคร จะไม่มีเงื่อนไขนี้อีกต่อไป ก็คือทุกเพศไม่จำเป็นต้องคำหน้านามว่าอะไรก็สามารถจดทะเบียนได้ ซึ่งจะเป็นวันแรกของประวัติศาสตร์ เป็นวันประวัติศาสตร์ เป็นวันประวัติศาสตร์ของประเทศไทยค่ะ ที่ ที่ เอ่อ อนุญาตให้ทุกคนจดทะเบียนได้ เราก็เลย เอ่อ ตั้งใจว่าจะจัดงานเพื่อที่จะเชิญ อ่า ทุกคู่นะคะ อ่า ทั้งคู่ของคุณเรย่า คุณแทมมี่ แล้วก็ทุกคู่อะค่ะ มาร่วมยืนยันและเฉลิมฉลองความรักด้วยกัน เอ่อก็จะจัด
การฉลองอย่างยิ่งใหญ่
ใช่ค่ะ จะจัดตั้งแต่เช้าเลย คือประมาณ แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็น
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพเนี่ย เราจะจัดใหญ่บริเวณที่ อ่า สยามพารากอน
อ่า
ก็คาดหวังว่าเป็นหลักพันคู่ คือมันแน่นอนแบบทุกคนบอกว่า
ค่ะ
สมรสเท่าเทียมออกมาแล้วใครจะใช้เหรอ เราเชื่อไงว่ามันมีเป็นพันคู่ใช่ไหมคะ แต่นอกจากนั้นคือทุกสำนักงานเขตแล้วก็ทุกอำเภอก็จะเปิดพื้นที่จัดพร้อมกัน
ค่ะ
นอกจากในกรุงเทพมหานครที่สยามพารากอนแล้ว ก็จะมีทางฝั่งของเอ่อจัดใหญ่ที่ภูเก็ตที่ป่าตองที่
ค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานก็กำลังเตรียมใช่ค่ะวันนั้นก็จะเป็นวันประวัติศาสตร์
ไปต่างจังหวัดด้วย ไม่ใช่แค่ที่นี่ที่เดียว
ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ก็ได้รับ
ค่ะ
การเขาเรียกว่าจัดร่วมกันและรับคำเชิญจากทั้งทางฝั่งของท่านผู้ว่าชัชชาติ แล้วก็ท่านนายกมาร่วมเพื่อที่จะประกาศ ประวัติศาสตร์ของวันนี้ค่ะ จริงๆก็ เพราะมีคู่จับมือค่ะ เราก็เลยกล้าจัดก็ติดตามกันนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม คิดว่าคู่นี้ก็จะเป็น
ค่ะไปแน่นอนค่ะแน่นอนขอบคุณค่ะ
คู่หนึ่งแต่มีคนถามว่าจะเป็นคู่แรกไหม คือเราไม่รู้ เพราะว่าสำนักงานเขตทุกเขตเปิดพร้อมกัน
เปิดพร้อมกันเรา
ต้องมาตามดูอีกวันหนึ่งนะ
วิ่งไปเลยไป
ใช่ใช่แต่เรา
คะ
ด้วยกัน
คิดว่าเอ่อเราอยากให้ทุกคนร่วมจับมือเป็นคู่ประวัติศาสตร์ด้วยกันสำหรับวันแรกของประวัติศาสตร์ค่ะ
แล้วคำถามสุดท้ายค่ะ อยากถามทุกท่านเลยค่ะ มีอะไรอยากจะบอกสำหรับ
มี
แอล จี บี ที
<laughs> ขออนุญาตก่อนนิดนึงขออนุญาตจะขอบคุณทั้งคุณซันนะคะแล้วก็ขอบคุณทั้งคุณวาดดาวมากๆนะคะเพราะว่าเพิ่งได้ไปงานแต่งงานพิธีคริสต์ในโบสถ์โบสถ์หนึ่ง
คิวพลัสไหมคะอ่า ค่ะ
และในขณะที่แลกแหวนเนี่ยนายพิธีได้บอกว่าเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายเราแต่งงานถูกกฎหมายไม่ใช่เราคู่นี้นะคะหมายถึงชายหญิงแล้วเขาก็โชว์ทะเบียนสมรสขึ้นมา
ค่ะ อ่า
ทำให้เราแบบ นิดนึงนะแต่ว่าเราดีใจที่วันนี้เราจะมีทั้งนายพิธีในทางคริสต์ แล้วก็ผู้ที่กำลังต่อสู้และเรากำลังได้มาในเรื่องของกฎหมาย
สนับสนุน
ฉะนั้นถ้าไม่มีเราทุกคนเนี่ย เราจะเท่าเทียมไม่ได้เลยเกิดขึ้นไม่ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้บอกคู่รัก แอล จี บี ที คิว สักนิดนึงค่ะ ทิ้งท้ายนิดนึง
เออ คือจริงๆเราสู้มานานนะ คือหมายความว่าเนี่ยการสู้การสู้เรื่องกฎหมายคือสู้ส่วนหนึ่ง แต่การสู้ใช้ชีวิตตั้งแต่วันแรกที่เรารู้ว่าเป็น แอล จี บี ที อ่ะ สู้ทุกวัน คิดทุกวันว่าจะบอกพ่อกับแม่เมื่อไหร่ คิดทุกวันว่าจะบอกเพื่อนเมื่อไหร่ กังวลทุกวันว่าเราจะโดน เอ่อมองเป็นแบบไหนยังไง เราคิดว่าทุกคนล้วนผ่านประสบการณ์เหล่านี้มา กฎหมายสมรสเท่าเทียมเป็นแค่ หมุดหมายหนึ่งที่กำลังบอกทุกคนว่า หลังจากเนี้ยมันคือความภาคภูมิใจในความรักของพวกเราและเราจะไม่เป็นตัวประหลาด ของสังคมอีกต่อไป ก็ ฝากกำลังใจให้ทุกคนที่มีความรักและจับมือเพื่อสร้างครอบครัวและพิสูจน์ให้เห็นว่าครอบครัว แอล จี บี ที ก็มีความหมายและความงดงามเหมือนครอบครัวอื่นๆทั่วไป สำหรับคนที่ไม่มีคู่ก็รีบหาเพราะ
หาคู่ได้
รีบหาค่ะ
ว่า
เลย
พรมแดนเพศมันเปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> ถึงเวลาแล้ว
แล้วก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้องนัทอยากสื่อสารอะไรหน่อยไหมคะ
ฝากอะไรหน่อยไหมคะ
ค่ะ
สำหรับนัดเอาเป็นแบบทริคเล็กๆน้อยๆในการใช้ชีวิตคู่และการใช้คำว่าใช้ชีวิตคู่กับ
ค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะยินดีค่ะ
อ่าของพี่เรย่าแล้วก็พี่แทมมี่นะคะ
ค่ะ
คือนัทคิดว่าการที่เราจะคบกันได้ยาวๆเราต้องรักอีกคนในวันที่เขาไม่น่ารักด้วย อย่างหนูกับพี่ดาวเวลาเรามีปัญหากันเราจะจับมือกันตลอดหรือเราจะคือเราจะหาตรงกลางคำว่าตรงกลางตรงนี้อาจจะเป็นตรงกลางที่เอนมาฝั่งหนูบ้างในบางวัน <laughs> บางวันก็จะเป็นตรงกลางในฝั่งพี่ดาวแต่สุดท้ายแล้วค่ะคือมันมันคือการที่เราไม่ปล่อยมือกันแม้ในวันที่อีกคนอาจจะไม่ได้น่ารักกับเราทุกวันนะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นทริคที่ทำให้เราอยู่กันได้เป็นคู่ชีวิตที่ยืนยาวค่ะ
จริงค่ะดีมากๆเลยค่ะ
พี่ซันล่ะคะ อยากทิ้งท้ายไว้ยังไงคะ
อยากสื่อสารถึงพี่น้อง แอล จี บี ที ทุกท่านแล้วกันครับผมตัวแทนในฐานะชาวคริสต์เรารู้ว่าหลายครั้งองค์กรศาสนาก็ทำร้ายจิตใจแล้วก็ทำร้ายความรู้สึกมามากวันนี้ผมอยากจะมาเป็นตัวแทนในการขอโทษแล้วก็อยากจะเป็นตัวแทนเช่นกันที่จะมากล่าวอวยพรถึงทุกท่านที่คิดว่าจะแต่งงานนะครับผมเชื่อว่าทางคริสตจักรจะค่อยๆเปิดรับมากขึ้นแล้วก็ทางกลุ่มของเราก็จะพยายามช่วยกันขับเคลื่อนด้วยแล้วก็หวังว่าชีวิตของพี่เรย่าแล้วก็พี่แทมมี่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องจำนวนมากที่จะกล้าเปิดเผยตัวแล้วก็ จดทะเบียนสมรสแล้วก็แต่งงานในโบสถ์ในอนาคตด้วยครับ
ขอบคุณมากๆนะคะพี่ซัน
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม